สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮากะสิมา รีวิว หญ้ามูลาโต้2ซึ่งเฮาปลูกด้วยต้นพันธุ์ของเฮาเอง แปลงนี้ เฮา ปลูกได้ ครบ2 เดือน ครบ2 เดือนมื้อนี้ละค่ะ เฮาปลูกด้วยต้นพันธุ์ของเฮาเองเลยค่ะนี่ ละค่ะ ปลูกใส่นาแล้ง หดค่ะเฮาก็หดน้ำ แล้วพอดีฝนก็ตกมาใส่ คาดว่าคันได้ว่าง3 เดือนกว่านี่ก็จะ งามขึ้นกว่านี้ค่ะ ทางสุดารัตน์ฟาร์มของเฮาก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ ได้สั่งมาโอ้ย ต้นพันธุ์เฮาก็ส่งจัดส่งทั่วไทย ส่งกับแฟลตโฮม เฮามีหลายแปลง เมล็ดมันเฮาก็มีเด้อค่ะเด้อบางหันก็ การเพาะเมล็ด การปลูกด้วยเมล็ด มันปลูกยากได้จักน้อยเฮาก็ นำไปแช่น้ำซะก่อนเมล็ดนะ <laughs> แช่น้ำคืนหนึ่งนะคะใส่ถุงใส่ผ้ามัด ดีๆแล้วเอาแช่น้ำ เพราะว่าการขยายพันธุ์ หญ้ามูลาโต้2ขยายได้2แบบ ขยายด้วยต้นพันธุ์ก็ได้ขยายด้วย เมล็ดก็ได้ แต่ว่าแปลงที่กำลังชมอยู่นี่คือ เป็นแปลงใหม่ที่เรา ปลูกวันที่24หรือ25นี่แหละค่ะเดือน มกราคม 2565ที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ ครบ2 เดือนพอดี แปลงนี้คือแปลง ที่เรา ปลูกเด็ดต้นพันธุ์ของเราเองนี่แหละค่ะ อายุได้2 เดือน 2 เดือน ถ้าพี่น้องอยากเห็นอันที่มันงามๆก็หาเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อค่ะเด้อ คลิปเก่า เฮามีหลายแปลง หลายแปลง หญ้ามูลาโต้2เป็นหญ้าที่ตอบโจทย์ได้ดีพุ่นค่ะที่เห็นอยู่พุ่นกับแมน ทนแรงทนการเหยียบย่ำ แตกกอดีนะคะ การขยายพันธุ์ขยายได้2แบบได้ต้นพันธุ์ก็ได้ ด้วยเมล็ดพันธุ์ก็ได้ นี่แหละค่ะแปลงนี้เราขยายด้วย ต้นพันธุ์ของเราเองนะคะ เฮาก็มีต้นพันธุ์จำหน่าย เมล็ดมันก็เฮาก็ได้มาหน่อยมีหน่อยได้มาสองรอบเดี๋ยวก็หมด ก็ต้องขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณลูกค้า ที่ ได้สนับสนุนแล้วก็ได้อุดหนุน ทางฟาร์มเล็กๆคอกเล็กๆของเฮา นี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปเห็นหมู่นั้นก็มีแต่หญ้าอันพุ่นกับแปลงหญ้ามูลาโต้2คือกันค่ะ นี่แหละค่ะหญ้ามูลาโต้2ที่ ปลูกด้วยต้นพันธุ์ของเฮาเอง ปลูกง่ายๆค่ะ ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อค่ะเด้อ อย่างวิธีปลูกอ่ะเนี่ย ปลูกไปคือเฮาปลูกข่าปลูกตะไคร้คือดำนาก็ได้ค่ะเนี่ย ระยะห่าง50เซนคูณ50เซน หรือกะเอาก็ได้ค่ะ <laughs> ยามนั้นกอมันสิจอดกันเลยมันสิติดกันเลยมันกอใหญ่ค่ะมันแตกกอดี ใส่ปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะ ใส่ปุ๋ยคอก รอบเกี่ยวเขาก็สิอยู่ที่ประมาณ35 ถึง 40 มื้อนี่แหละค่ะ เกี่ยวแล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่หรือเอาปุ๋ยสูตร15ใส่ อ้อยมันจักหน่อยค่ะ ย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เด้อค่ะเด้อ เพื่อว่า จะได้เบิ่ง ความงามบางคนก็ถามว่า มันคือหงกว่าซ้ำนี่ <laughs> อันนี้หันปลูกไม้ค่ะเป็นแปลงไม้นี่ค่ะระบบน้ำเฮาก็มีน้ำบาดาล นี่ทั้งหลากสายยางทั้งน้ำประปา ปลูกนาแล้งก็ต้องประคบประงมได้จักน้อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอบโจทย์ได้ดีค่ะหญ้ามูลาโต้2นี่เกี่ยว ให้สัตว์เลี้ยงกินได้เลยบ่ต้องเสียเวลาในการบดการสับปลูกเทีเดียวอยู่ได้ เป็นสิบสิบกว่าปีพุ่นละค่ะ โปรตีนสูงคือกันค่ะอยู่ที่ระหว่าง12 ถึง 14% สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ